ครับก็หลายคนคงเคยเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราใช้จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย เราใช้จ่ายเงินเกินวงเงินที่เรากำหนด หรือว่าตั้งเป้าหมายไว้แต่ละวันใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้เราจะใช้จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยไม่เกิน200 บาท แต่ว่าเวลาไปใช้จ่ายจริงๆเนี่ยเกินไปเป็น200 300 400 แล้วแต่นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีวิธีการจำกัดวงเงินในการใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังแบบง่ายๆนะฮะมา แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับ เบื้องต้นเนาะให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปเป๋าตังในมือถือของเพื่อนๆก่อนนะครับอย่างผมก็จะเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนาะกดรหัสพิน6หลักนะฮะที่เพื่อนๆตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรกตอนที่สมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับอย่างผมก็จะใส่พิน6หลักไปก่อนนะฮะ นี่ครับพอเราใส่รหัสพิน6หลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าของแอปพลิเคชันเป๋าตังตรงนี้นะฮะให้เพื่อนๆสังเกตดูด้านล่างนะครับที่มันมีเครื่องหมายฟันเฟืองเนาะแล้วก็มีคำว่าตั้งค่านะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะในนี้นะครับจะเป็นเมนูตั้งค่าต่างๆในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับรวมไปถึงการจำกัดวงเงินใช้จ่ายในแต่ละวันด้วยนะครับให้เพื่อนๆเนาะเลื่อนมาตรงด้านล่างนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะวงเงินจำกัดต่อวัน นะฮะเนาะให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันจะถามให้เราใส่รหัสพิน6หลักเพื่อยืนยันการเข้าใช้งานอีกครั้งนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะใส่รหัสพิน6หลักลงไปได้เลยนะครับ นี่พอใส่รหัสพิน6หลักลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับวงเงินจำกัดณปัจจุบันนะครับแอปเป๋าตังเนี่ยเขาจะให้ใช้จ่ายเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาทต่อวันถ้าเต็ม 50,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะไม่สามารถใช้จ่ายได้นะครับแต่ว่านะฮะบางคนจะจำกัดการใช้จ่ายของตัวเองนะครับว่าตั้งเป้าว่าวันหนึ่งจะใช้จ่ายไม่เกิน200 บาท150 บาทก็แล้วแต่นะครับก็สามารถใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาถ้ายอดใช้จ่ายเนี่ยมันถึงจำนวนนั้นมันก็จะไม่สามารถสแกนได้นั่นเองนะฮะเนาะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่ทำให้เรา มีวินัยในตัวเองนะครับไม่ใช้จ่ายเกินความจำเป็นของตัวเองนะครับอย่างอันเนี้ยผมสมมุติว่าผมตั้งไว้ เอา150 บาทแล้วกัน อย่างอันนี้นะครับผมจะตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะใช้จ่ายไม่เกิน150 บาทนะฮะก็คือเท่ากับการใช้งานคนละครึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าจะ limit ตัวเองไว้นะครับถ้าใช้งานเกินนี้มันจะเป็นการใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นนะครับจากนั้นก็ กดตกลงไปได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเวลาเราเข้าไปที่ การจำกัดวงเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไปเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าวงเงินที่สามารถจำกัดณปัจจุบันเนี่ยก็คือ150บาททีแรกมัน 50,000 บาทใช่ไหมครับ นี่ก็ลดลงเหลือ150 บาทถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆใช้จ่ายเต็มวงเงิน150 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถสแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้อีกนะครับเพราะว่าวงเงินมันถึงแค่150 บาทนะฮะเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้วงเงินเพิ่มขึ้นหรือว่าวงเงินเท่าเดิมนะครับก็ไม่ยากนะครับก็แค่เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ นะครับให้เป็นเท่าเดิมจากนั้นก็กดตกลง เนี่ยครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วพอเรากดไปอีกทีนึงยอดวงเงินใช้จ่ายก็จะกลับคืนมาให้เป็นปัจจุบันก็คือวันละไม่เกิน 50,000 บาทนั่นเองนะฮะเนาะก็คงจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเองนะครับคือเราจะได้จำกัดได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้จ่ายเงินเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยไม่เกิน150 บาทเด็ดขาดนะครับก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมาอัปเดตนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ